แม่ตาใช้รูปข้าวไปทำโปรไฟล์ในแอปหาคู่หรือเปล่าคะ
เฮ้ยรวงข้าวจริงๆด้วยอ่ะ
ฮะ คุณเรียกฉันเหรอคะ
ที่รักนี่พี่เสือเอง
เสือไหน
ที่เราเจอกันในแอปหาคู่ไงจ๊ะที่รัก
แอปหาคู่อะไร ข้าวไม่ได้เล่นค่ะ
ไม่เอาไม่เอาอย่ามาอำกันสิจ๊ะที่รัก
มันไปกันใหญ่แล้วนะคะ เรื่องนี้มันคุ้นๆแปลกๆนะ เอ๊ะ หรือว่าแม่ตา แม่แม่ มานี่หน่อยสิคะ
อ้าวข้าวว่าไงลูก
แม่ตาใช้รูปข้าวไปทำโปรไฟล์ในแอปหาคู่หรือเปล่าคะ เนี่ย มีลุงคนนี้เขามาทักข้าว แล้วข้าวก็ไม่รู้จักเขาอ่ะแม่
เปล่านะลูกแม่ตาไม่รู้จักผู้ชายคนนี้เหมือนกัน
แล้วคุณน่ะมีเบอร์ของรวงข้าวเขาหรือเปล่าครับ แล้วเคยวิดีโอคอลกับรวงข้าวไหมครับ
ผมน่ะมีเบอร์แต่ไม่เคยวิดีโอคอลคุยกันรวงข้าวบ่ายเบี่ยงโดยตลอดแต่ส่งรูปมาให้ผมดูเยอะแยะเลยนะครับ
ไม่ใช่แม่ตาแน่นะคะ
ไม่ใช่แม่
ถ้างั้นพี่ลองโทรหารวงข้าวเขาหน่อยสิครับ
เห็นไหมล่ะแม่บอกแล้วไม่ใช่โทรศัพท์แม่เนี่ยว่าแต่เสียงโทรศัพท์มันดังมาจากไหนใกล้ๆเนี่ย เฮ้ยป้าศรีนี่มานี่เลยค่ะป้าศรีมานี่เลย
นี่ป้าสีเอารูปภาพข้าวไปทำโปรไฟล์ในแอปหาคู่เหรอคะ
ป้าขอโทษ
ลูกสาวตาเนี่ยเกือบเข้าใจตาผิดแล้วไหมล่ะ
เอ้าป้า แก่จนปูนนี้แล้วอะเอารูปสาวๆมาหลอกผมได้ไงมาพูดจาออดอ้อนบอกรักผมสารพัดจนผมหลงเชื่อเนี่ยโอนเงินต้องหลายแสนแล้วนะคืนเงินผมมาเดี๋ยวนี้เลย
ก็เงินนะคุณให้ฉันโดยเสน่หานี่
ก็คุณน่ะเอารูปโปรไฟล์ปลอมมาหลอกผมนี่
ก็คุณอยากเชื่อฉันเองอะช่วยไม่ได้
ป้าศรีครับทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะครับ
ผิดยังไงผิดยังไง
ผิดพรบคอมพิวเตอร์ครับการเอารูปคนอื่นมาตั้งโปรไฟล์เป็นของตัวเองเป็นคดีอาญาถือเป็นการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มีโทษทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับ
โอ้ยมีโทษทั้งจำทั้งปรับเลยเหรอป้าจะไม่ทำอีกแล้วนะป้าขอโทษอย่าเอาเรื่องป้าเลยนะป้าไม่อยากติดคุกอะ
ทำอย่างเงี้ยไปอยู่ในคุกได้ป่ะ
เห็นไหมแม่บอกแล้วแม่ไม่ได้ทำไม่ได้ทำก็ไม่เชื่อ
ถ้าแม่ทำจริงๆนะ ข้าวอ่ะจะไปออกรายการโหนกระแสไปตัดแม่ตัดลูกในรายการนั้นเลย
ว่าแต่พี่แชมป์ขอช่องทางการติดต่อของรวงข้าวไว้หน่อยได้ไหมครับไว้ปรึกษากฎหมายไงครับ
มีพิรุธมีพิรุธมีพิรุธ ทำตาละสายตาแบบนี้ดูมีพิรุธ